สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ พอดีลิ้นมานั่งให้อาหารปลานะคะ ตอนค่ำนี่แหละ นั่งแล้วก็คิดเห็นบรรยากาศค่ะ บรรยากาศเก่าๆที่มีทีมงานอยู่นำนะคะก็คิดฮอดนะคะ ก็บางคนก็ถามมานะคะว่าทีมงานไปไหนหมดนะคะ ทีมงานไปไหน พี่โจไปไหนคำใสไปไหนยังต๊อกไปไหนค่ะ ทุกคนกลับบ้านนะคะ แยกย้ายกลับบ้านนะคะ มาฟังกันค่ะว่า ไผไปอยู่หม่องใดจังใดแน่นะคะ เดี๋ยวลิ้นมาบอกให้ฟังค่ะ
อยู่ตรงนั้นเป็นจังใดแน่ ดูแลเจ้าของดีๆเด้ออาย อากาศเริ่มหนาว
นั่งเบิ่งพระอาทิตย์ตกค่ะ มาให้อาหารปลา มาให้อาหารปลานะคะ ดูแลบ้าน ดูแลบ้าน ดูแลช่องนะคะ นี่บรรยากาศดีหลายฮ้อน บ้านเฮาฮ้อนนะคะมื้อนี้ฝนบ่ตกก็อากาศร้อนค่ะ มานั่งให้อาหารปลาเดี๋ยว เสี่ยปุ๊ก็มามื้ออื่นค่ะ เสี่ยปุ๊มาพรุ่งนี้นะคะพร้อมอาจารย์เสียงแพ้วเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดพาสปอร์ตไปนั่น2 คืน 3 วันนะคะ ไปเมื่อวานนี่ค่ำๆบ่คะก็นอนค้างอีกคืนนึง แต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าลิ้นสิไปนะคะ เดี๋ยวก็ พาลูกไปนำนะคะสิสวนยาสวนนี่หยังไปนำรอบที่แล้วไปบ่ผ่านแต่รอบนี้ น่าจะไม่บ่มีปัญหานะคะ เสี่ยปุ๊ไป survey บ่มีคนนั่นถือกล้องให้แล้วว่าวิวแบบบางอันอีหยังอะถ่ายเป็นอะถ่ายมาให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าลิ้นนั่นสิไปกับเสี่ยปุ๊นะคะ จะได้จับกล้องจับอีหยังให้แล้วพูนค่ะ เสียงกบเสียงเขียดนะคะ นี่ ที่ปกติน้องหลังก็สินั่งนี่นะคะ หลังลี่ก็จะนอนเล่นตรงนี้นะคะ เหมือนพี่โจก็สินี่ล่ะนั่งแถวๆนี่ล่ะถ้าพี่โจอยู่นะคะก็สินั่งแถวๆนี่ สักลินก็นอนอยู่ข้างบนนะคะคิดฮอดทีมงานได้ยังตอกกับสิแถวๆนี่ละเลาะๆแล่ๆอยู่แถวนี้ล่ะค่ะ คิดฮอดทีมงานทุกคน แต่โอกาสนะคะ โอกาส ลิ้นก็คิดฮอดทีมงานทุกคนนะคะ แต่ว่า ชีวิตมันก็ดำเนินต่อไปนะคะ ต้องดำเนินต่อไปนะคะ เพราะว่าทุกคนต่างก็มีภาระนะคะ <coughs> พี่โจก็ไปอยู่ที่ขอนแก่นค่ะ ตอนนี้ที่จริงอะพี่โจเป็นคนจังหวัดยโสธรนะคะ แล้วก็ตอนนี้ไปอยู่ที่ขอนแก่นนะคะน่าจะไปเฮ็ดงานกับหมู่กับเดินสายดู เราอยากเรียนบาริสต้าค่ะพี่โจอยากเรียนเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าบาริสต้าคนชงกาแฟนะคะ ส่วนคำใสก็ไปอยู่บ้านกับพ่อกับแม่นะคะก็ ถ้ามีงานก็จะเรียกมาค่ะ ส่วนอาจารย์วุฒิกาฬสินธุ์ตอนนี้ก็ อยู่ที่ร้านบักหมาน้อยที่ศรีสะเกษนะคะ ส่วนน้องรังนะคะ รังรี่สเตฟานก็ไปเรียนหนังสือค่ะ ที่จริงอะลิ้นนัดไว้อยู่เด้ลิ้นว่าจะไปอาทิตย์ที่แล้วไปหาน้องหลังนะคะ แต่พอดี น้องหลังกับคุณแม่ขึ้นไปเก็บของที่กรุงเทพนะคะก็เลยได้ยกเลิกนัดนะคะ สักกลินกลับไปอยู่บ้านป้าเล้ากับนั่นแหละค่ะไปเป็นลูกจ้างครูออฟฟี่นะคะจังที่ไทยให้เบิ้งนั่นแหละค่ะไปเป็นลูกจ้างคุณครูออฟฟี่นะคะ โอ้ย ไปอีกละเหรอยังตอก ก็อยู่บ้านนะคะอยู่บ้านก็เป็นผู้เป็นคนนะคะอยู่นี่ก็กินเหล้าหลาย กินเหล้าหลายนะคะอยู่บ้านก็ อยู่กับพ่ออยู่กับแม่นะคะกับหลานๆโอ้ยหมูหวาน มันขยโยกเลยค่ะ ก็คิดถึงทุกคนนะคะคิดถึงทีมงานทุกคนนะคะบรรยากาศหลังบ้านนะคะ ดื่มด่ำกับบรรยากาศหลังบ้านแล้วก็ความหลังนะคะที่อยู่กับ ทีมงานไม่ว่าจะเป็นพี่โจ้นะคะ สักกลินครูออฟฟี่ คำใส หลังลี่ยังต๊อกนะคะในห่างยังต๊อกของเขานะคะ ก็ เป็กกี้นะคะเป็กกี้หลังๆนี่ก็บ่ค่อยได้มาค่ะเพราะว่า พวกพี่โจ้บ่อยู่นะคะเสี่ยปุ๊จริงๆแล้วก็บ่ค่อยกินนะคะเสี่ยปุ๊จริงๆถ้าอยู่บ้านแล้วก็บ่ค่อยกินเหล้าแล้ว นั่งเล่นนั่งคุยกันค่ะนิดๆน้อยๆแต่ว่าก็สิให้กินแบบเมาเลยก็น้อยอยู่ค่ะก็บ่ถึงกับเมานะคะ แต่ว่าถ้าครบทีมก็อาจจะมีหนักหน่อยนะคะ คิดเห็นบรรยากาศเก่าๆนะคะนะตอนที่พากันร้องเพลงอยู่ฟังกันนะคะนี่ร้องเพลงนี่ร้องอยู่ฟังกันได้นี่ค่ะนี่ให้น้านั่นนะคะ ที่พากันเอากองฟางเอากองเฟืองมาร้องเพลงนะคะ โอ้ ชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปนะคะมันบ่ได้มีอีหยังหยุดอยู่กับที่นะคะ ทุกอย่างนะคะมันก็ไม่มีอะไรหยุดนิ่งอยู่กับที่มันก็ต้องดำเนินต่อไปแล้วก็ต้อง เหลือความทรงจำอะค่ะดีๆให้กันนะคะก็ยังคิดฮอดลินก็หวังดีกับทุกคนนะคะก็อยากให้ทุกคน ไปใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะคะมีหยังกะ โทรหากันคือเก่าล่ะค่ะยังคิดฮอดเป็นประสบการณ์ดีๆแต่ว่า ส่วนไหนที่ลินพูดไม่ดีไม่เพราะด้วยนะคะบางครั้งนะคะก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะอยู่นำกัน24ชั่วโมงเนาะอยู่บ้านนำกัน24ชั่วโมงนะคะมันก็ต้องมีบ้างที่บางเทื่อก็ไม่ได้อารมณ์ดีตลอดทั้งวันนะคะก็มีอารมณ์เสียแน่ก็อาจจะ เว้าบ่ม่วนก็มีนะคะก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็คิดฮอดอยู่เด้อจ้า ฮอด พี่โจมาอยู่บ้านลิ้นเกือบ2ปีนะคะปีครึ่งนะเกือบ2ปีปลายปี63ค่ะพี่โจมาอยู่ปลายปี63เด้ ประมาณเกือบ2ปีนะคะพี่โจกับสักกลินมาพร้อมๆกันพี่โจกับสักกลินมาพร้อมกันนะคะยังตอกอะเที่ยวไทยคลิปแต่ว่ามาพักอะเพิ่งมาพักนะคะ โจกับเพิ่งมาพัก ส่วนเชียนจังกับแทนกับมาช่วงต้นปี64นะคะต้นปี64ปลายปี63ที่พักกันทายปอบยายม้าค่ะนั่นแหละ เชียนจังกับแทนก็ที่นี่เพราะสตูไอ้จอนนี่เสร็จนะคะก็ย้ายไปที่สตูพี่จอนนี่นะคะแล้วก็ลิ้นกับ วุฒิกาฬสินธุ์ก็นานๆอาจารย์วุฒิกาฬสินธุ์ก็ไปไปมาๆค่ะส่วนมากก็อยากให้เรามาร้องเพลงกับมานี่แหละค่ะเพื่อได้มาไลฟ์ออนไลน์นะคะลิ้นก็ยกให้เราไปเลยค่ะบ่ได้ซีเรียสเรื่องหยังนะคะก็อยากให้เรามาทายมาเล่น แล้วเวลาเรามาเราก็มาอยู่แป๊บๆอะค่ะเทื่อละเดือนเดือนกว่าๆก็ได้เมือบ้านคิดฮอดลูกคิดฮอดเมียนะคะส่วนคำใสกับหลังนี่ก็มาหลังๆมาเนี่ยค่ะ มาเมื่อต้นปี65นะคะคำใสกับหลังมาต้นปี65นะคะ
แจ้งเตือนความจำ
พาเข้าบ้าน
ย้ำให้เจ็บ
บรรยากาศค่ะดู สวยงามวิวสวยนะคะย้อนแสง ผู้ใดไปอยู่ทางไกลนะคะก็อุ๊ยมาหน่อย <laughs> ว่าไง มาน้อยสองตัวมาน้อยสองตัว นี่อีรวยค่ะอีรวย นี่กับบักล่ำนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะนี่ คนมาอยู่กับมีแต่หมาอยู่น้ำกับไข่แน่อยู่ค่ะ นี่สิมากัดเฮ็ดอย่างเดียวเนี่ย <laughs> อะไร มึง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 หมาน้อยสองตัว
ห่วงหา ทุกเสี้ยวนาทีผ่านมาเป็นปี
งานมาใหม่ๆก็แข็งแค่ค่ะ
ยังจำได้
มามักแข็งมักแข็งมานี่
ว่า ก็มือนี้ปีกลายยังมีอายอยู่เคียงข้างกัน บอกว่าฮักก่อนนอนทุกวัน แต่ปีนี้บ่มีอายอยู่น้ำตาไหลยามเห็นรูปคู่ขึ้นอยู่หน้าเฟซแจ้งเตือนความจำตอกย้ำให้เจ็บ ปฏิเสธบ่ได้อีหลี ว่ามือนี้ปีกลายยังมีอายอยู่เคียงข้างกัน บอกว่าฮักก่อนนอนทุกวัน แต่ปีนี้บ่มีอายอยู่น้ำตาไหลยามเห็นรูปคู่ขึ้นอยู่หน้าเฟซแจ้งเตือนความจำตอกย้ำให้เจ็บ ปฏิเสธบ่ได้อีหลี ว่ายังคิดฮอด ปฏิเสธบ่ได้อีหลี ว่ายังคิดฮอด